เป็นทางขนานกัน โดยส่วนตัวผมนะกับธุรกิจเครือข่ายเพราะผมคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็ก นะฮะเขาเรียกว่า ทำงานที่โรงงานก็ดีแล้ว ใครคิดแบบผมบ้าง ไม่ต้องดิ้นรน ชีวิตเราเท่านี้ก็ดีแล้ว จะบรรเจิดเพลิดเพลินไปถึงไหน ใช่ไหม ที่แย่กว่าเรามีถมไปจะดิ้นไปไหนให้เหนื่อยแรง โน่นเห็นไหม
ป้าดโต
คนมาทำเครือชวนผมไปทำเครือข่ายครั้งแรกนะฮะผมบอกว่าถ้ามันดีอย่างนี้ ทำแล้วได้ไปเที่ยวทำแล้วได้เงินเพิ่มทำไมไม่ชวนโคตรพ่อโคตรแม่ไปทำ เข้าใจไหมไม่ชวนเราทำไม นะนี่คือชีวิตไม่น่าจะมาเจอธุรกิจเครือข่ายนะครับแต่แล้วนะฮะแต่แล้วก็โชคดีเราได้รู้จักธุรกิจเครือข่ายผมยังจำวันแรกเลยที่ upline เอาเงินมาให้ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราใส่ ทำเสร็จเขาจะส่ง upline upline จะใส่ซองมาให้ใช่ไหมคุณกิต สมัยก่อนใช่ไหม upline ใส่ซองมาให้ ตื่นเต้นมาก upline เอาตังค์มาให้ผมอะนะคุณกัปตันอยู่บ้านไหม อยู่ครับเอาตังค์มาให้ เราก็คิดว่าเยอะ
กะแล้วเชียว กะแล้วเชียว
127 บาท อันนั้นคือจุดเริ่มต้นเลยฮะจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเปิดประกายที่อยากจะทำธุรกิจเครือข่ายมันได้เว้ยเข้าใจไหมมันได้น้อยก็ได้นะฮะจนสุดท้ายก็ผ่านมาตอนนี้ก็เข้าปีที่30แล้วอยู่ในธุรกิจเครือข่ายนานไหม
นาน
นานแต่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไป อันนี้คือทำไมถึงมาทำธุรกิจเครือข่ายนะทำให้เราไปเที่ยวต่างประเทศมากกว่า20ประเทศ ทำให้เรามีวิถีชีวิตดีขึ้น นะมีบ้านมีรถยนต์และก็สามารถซื้อ Mercedes-Benz ได้ป้ายแดง นะอันนี้คือวิถีชีวิตในธุรกิจเครือข่ายถ้าไม่ได้ทำเครือข่าย นะถ้าไม่ได้ทำเครือข่าย นะอดีตผมคือ ผมเป็นรปภ.ที่หน้าตาดีที่สุดอะ <laughs> ผมทำงานก่อสร้างเป็นรปภ.นะเป็นเด็กเสิร์ฟซึ่งจริงๆเราไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตแบบนี้เลย นะแต่ตอนนี้เรามาใช้ชีวิตแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดทำไมผมถึงมาที่ Sky Online ทั้งที่บริษัทเดิมตอนนี้ผมยังมี รายได้อยู่ก็เกิน6หลักอยู่แล้ว นะ ผมตัดสินใจลาออกเมื่อวันที่9เดือน1ปี6 68วันที่9เดือน1ผ่านมากี่วันครับ คนที่เครียดมากที่สุด 14 วันใช่ไหมคนที่เครียดมากที่สุด ไม่ใช่ผมนะครับภรรยาผม ภรรยาบอกว่าพี่ ถ้าลาออกเนี่ยรายได้ที่เราสร้างมาเนี่ยมันหายเลยนะ ผลงานที่เราสร้างมาที่เราสะสมมาเนี่ยมันหายเลยนะ แล้วหนูจะเอาเงินที่ไหน <laughs> หนูจะเอาเงินที่ไหนใช้ ผมบอกภรรยาว่า พี่ขอเวลาสักเดือนหนึ่ง พอเดือนที่สองพี่จะชดเชยให้เอง และตอนนี้ยังไม่ถึงเดือนที่สองนะเพิ่งได้แค่ไม่กี่วันนะ ตอนนี้รายได้เข้าน่าจะครึ่งหนึ่งของรายได้จากที่นั่นแล้วครับตอนนี้
โอ้
เพราะผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงเนี่ยสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้น นะเพราะมันถึงเวลาแล้ว และที่สำคัญที่สุดนะผมโชคดีมากๆเลย มาอยู่ที่บริษัท Sky Online เนี่ยผมไม่ได้มานะแบบมาเริ่มต้น แต่ทีมงานของผมเนี่ยมาเริ่มต้น ต้องขอบคุณนะครับ พี่กบพี่หนูพรนะ อันนี้ผมให้มันเป็นจุดยืนก่อนนะอัพไม่ต้องเข้าบริษัทเลยอัพทำของมันไปเลย เดี๋ยวฉันดูแลที่นี่เองนะและอีกคนหนึ่งก็คือคุณดานะฮะซึ่งเป็นรหัสแรกที่เป็นซูเปอร์สตาร์นะฮะคุณดาสุพรรณครับ กับพี่สมนึกนะพี่สมนึกอยู่ไหนเอ่ย อยู่ด้วยกันเสียงปรบมือเลยครับนะ นี่คือแนวหน้า แล้วเสร็จที่สำคัญที่สุดก็คือทางพี่กบพี่หนุ่มพรนี่หยุดธุรกิจเครือข่ายไปทั้งหมด 5 ปีนะฮะไม่ยุ่งกับเครือข่ายเลย ไม่เอาเบื่อคนเครือข่าย แต่วันที่ผมมาดูแผนที่นี่แล้ว ผมเห็นแล้วเห็นโอกาสแล้ว ผมก็เลยไปเชิญมาช่วยกันเถอะมาร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญนะฮะที่สำคัญก็คือคุณหนูพรได้ปรมาจารย์มาอีกคู่หนึ่งนะฮะพี่สมศักดิ์แล้วก็พี่พรสวรรค์เสียงปรบมือนะฮะ